สวัสดีครับ EP นี้จะเป็นในส่วนของ LabVIEW IAI Modbus RTU ซึ่งผมจะอธิบายในส่วนของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่จำเป็นเพื่อให้ Actuator และ Controller สามารถเชื่อมต่อกับ LabVIEW ผ่าน Modbus RTU ได้ โดยจะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ ส่วนแรกจะเป็น Hardware Requirement Hardware Requirement ตัวแรกจะเป็นคอมพิวเตอร์ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรม ส่วนที่ 2 จะเป็น Controller ของ IAI จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้กันในวันนี้ ส่วนที่ 3 จะเป็น Actuator ส่วนที่ 4 จะเป็น Cable Link ส่วนที่ 5 จะเป็น Emergency Stop ส่วนที่ 6 เป็น Power Supply 24 โวลต์ DC หรือส่วนต่อไปจะเป็นการ Set up Hardware ขั้นตอนแรกก็คือให้ทำการเชื่อมต่อ Actuator เข้ากับ Controller ก่อนนะครับ โดย Actuator เนี่ยจะมีสายไฟออกมานะครับ แล้วก็มีเป็นพอร์ตออกมาเป็นสีขาว ให้เราเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัว controller ได้เลย โดยเชื่อมต่อเข้าไปที่ช่อง MPG นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยขั้นต่อไปให้ทำการ wiring ตัว controller เชื่อมต่อสายไฟนะครับ โดยเราจะเชื่อมต่อเป็นแบบ Operate Actuator with the Emergency Stop Input คือเป็นการใช้ปุ่ม Switch Emergency เข้ามาด้วย การต่อ wiring เนี่ยต่อดังภาพเลยนะครับ ก็คือใช้ 24 โวลต์ต่อเข้า Emergency เข้าพอร์ต S1 ออกจาก S2 มาก็ต่อเข้า EMG ลบ MPI MPO เนี่ยต่อช็อตกันนะครับ แล้วก็ต่อ 24 โวลต์ 0 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ เป็นแรงดัน 24 โวลต์ DC จะมีภาพประกอบตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็ให้ทำการเชื่อมต่อพอร์ต SIO เข้า Cable Link นะครับ แล้วก็นำมาต่อเข้าคอมพิวเตอร์ของเราเป็นพอร์ต USB พอร์ต SIO ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือให้สวิตช์จากตัว controller นะครับ เป็นโหมด auto กับโหมด manual 2โหมดนี้ต่างกันยังไงนะครับ คือโหมด auto เนี่ย ถ้าเราสวิตช์ไปที่โหมด auto จะเป็นการใช้พอร์ตสัญญาณของ PIO Signal อย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราสวิตช์ไปที่โหมด manual เนี่ย จะเป็นการใช้ช่องสัญญาณของพอร์ต SIO อย่างเดียว ในกรณีของเรานี้นะครับ เราใช้ Cable Link นะครับ เชื่อมต่อพอร์ต SIO เราก็ต้องสวิตช์ไปที่โหมด manual นะครับ อันนี้จะเป็นการ install driver port USB นะครับ เมื่อเรา set up hardware เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้จ่ายแรงดัน 24 โวลต์นะครับ ให้กับอุปกรณ์ของเราที่เราเชื่อมต่อไว้ แล้วให้ทำการเชื่อมต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา เสร็จแล้วเปิดหน้า Control Panel ขึ้นมา แล้วไปที่ Device Manager เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นพอร์ต USB ยังไม่ได้ทำการลง driver นะครับ ให้ทำการไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ จากในอินเทอร์เน็ต โดยพิมพ์ไปว่า driver port USB IAI ให้ทำการดาวน์โหลดมาจากเว็บของ IAI ได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำการอัปเดต driver แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ตามขั้นตอนนี้ ทีนี้จะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์ที่จำเป็น ซอฟต์แวร์ที่จำเป็นเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ โปรแกรมแรกก็คือ LabVIEW ส่วนที่2เนี่ยจะเป็น Library นะครับ ก็คือ Modbus Library วิธีการ install เนี่ยก็ให้เปิด VI Package Manager ขึ้นมานะครับ แล้วก็ search คำว่า Modbus Library แล้วก็ทำการติดตั้งแพ็กเกจได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการ setup ให้กับตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของเราก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับ ให้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เชื่อมต่อกันได้ เดี๋ยวส่วนต่อไปผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันของ Modbus นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของฟังก์ชัน Modbus RTU โดย flowchart นี้นะครับ จะเป็น flowchart การ setup ฟังก์ชันเบื้องต้นสำหรับ IAI โดยเมื่อเราทำการ wiring สายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเนี่ยให้ทำการ set communication port และ address แล้วก็ serial type เมื่อ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการ disable PIO startup เมื่อ disable เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการเช็คนะครับว่า controller เนี่ยได้ disable เรียบร้อยหรือยังนะครับ ถ้ายังก็ให้ทำการ disable PIO อีกรอบหนึ่ง ถ้า disable เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปก็คือให้มาทำการ turn on servo of the axis to be activate ก็คือให้มาทำการ on servo นะครับ ของตัว actuator ทีนี้ขั้นต่อไปก็คือ สั่งให้ตัว actuator เนี่ยกลับไปที่ตำแหน่ง home นะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเซตเบื้องต้นนะครับสำหรับฟังก์ชันที่จำเป็น โดยส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ main loop แล้วนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมฟังก์ชันเสริมต่างๆนะครับ อย่างเช่น position move jog บวก jog ลบแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนแรกก่อนนะครับ set communication เนี่ยว่าเซตยังไง โดยใช้ Modbus Library นะครับ Modbus Library เนี่ย โดย set communication port เนี่ย ก็คือใช้ตัว create Modbus instance นะครับ แล้วให้เราเลือกเป็นแบบ new serial master นะครับ โดยค่าแรกที่ต้องเซตเนี่ย คือเซตเป็นแบบ RTU นะครับ Modbus Serial RTU ส่วนที่2เนี่ยเป็น ID ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแกนนะครับ การตั้งค่าแกน โดยที่เราต้องมาเซตaxis number ตรงนี้ด้วยนะครับ axis number ตรงนี้จะอยู่ที่ตัว controller ถ้าเราหมุนไปที่ตรงไหนเนี่ย ก็ให้เอามาบวก1นะครับ แล้วใส่ค่าเข้าไปนะครับ อันนี้อ้างอิงจาก data sheet เลยนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ย ก็ให้ทำการเลือก serial port ที่ทำการเชื่อมต่อเข้ามาบนคอมพิวเตอร์ของเรา Baud rate เนี่ยให้เซตไว้ที่ 38,400 นะครับ Parity เนี่ยให้ตั้งไว้เป็น none Flow Control เนี่ยก็ตั้งไว้เป็น none เช่นกัน ส่วนที่2เนี่ยก็คือ เป็นการ disable PIO นะครับ หรือก็คือ PIO Modbus Switching โดยให้เราหา command นะครับ หรือคำสั่งที่เป็น command ของ PIO Modbus Switching ก่อน นะครับ เพื่อที่ต้องการจะปิดหรือ disable ตัว PIO นะครับ พอเราหาคำสั่งเจอแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาดู function code ของเขา เมื่อเราเจอ function code ของเขาใช่ไหมครับ มันคือ function code ที่ 05 นะครับ เป็นแบบเลขฐาน 16 เราก็มาดูนะครับว่าเขาใช้ function code ชื่อว่าอะไร อย่างตรงนี้เขียนไว้ว่า write to a single coil เราก็ไปนำ ฟังก์ชัน write single coil เนี่ยมาวาง และเรียกใช้งานได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยขา ที่จำเป็นต้องป้อนเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ ขาที่จำเป็นต้องป้อนให้เนี่ยขาแรกคือ address address ที่ต้องใส่ให้ก็คือคำสั่ง start address นะครับ start address 0427 เนี่ยมันคือ command PIO Modbus switching นั่นเองนะครับ แต่ว่าค่าที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นแบบเลขฐาน 16 ด้วยนะครับ เป็น hex ส่วนอีกขาหนึ่งที่ต้องป้อนเข้าไปก็คือเหมือนเป็นขา data นะครับ ถ้าเราใส่ 1 นะครับ ก็คือเป็นการ disable PIO นะครับ แล้วก็ใส่ true เข้าไปนะครับ เพราะเราต้องการทำตาม flowchart ขั้นตอนการทำงาน start up ครั้งแรกนะครับ เพื่อต้องการสลับโหมดการทำงานของเขา และเพื่อ disable PIO อันนี้step ที่ 2 ต่อไปเป็นการ on servo ถูกไหมครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ การเรียกใช้ฟังก์ชันเนี่ย ก็ให้เราหา command ของ servo on ก่อน พอเราเจอปุ๊บ เราก็ไปดูนะครับว่าเขาใช้ฟังก์ชันอะไร function code อะไร เราก็เอาคำสั่งนั้นมาวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ค่า start address เข้าไป อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเลข hex ด้วยนะครับ ฐาน 16 ถ้า servo on เนี่ย ก็ให้ใส่ true เข้าไป นะครับ servo off ก็ใส่เป็น false เข้าไป แต่ว่าเราจะให้ on เราก็ใส่ true เข้าไปนะครับ คำสั่งที่ 3 นะครับ ก็คือเป็นตำแหน่ง home return เราก็หา command home return เช่นกันนะครับ พอเจอปุ๊บเราก็ดู function code เอามาวางนะครับ แล้วเราก็ใส่ start address เข้าไปให้ถูก ปรับเป็นเลข hex นะครับ แต่ว่าฟังก์ชัน home return เนี่ยจำเป็นจะต้องส่งค่า false ไปก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วค่อยส่งค่า true ไปอีก 1 ครั้ง actuator เนี่ยจึงจะสามารถกลับไปที่ตำแหน่ง home ได้นะครับ อันนี้ฟังก์ชันที่จำเป็นเนี่ยก็จะครบแล้ว3ฟังก์ชันนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการอ่านนะครับ การอ่านเนี่ยก็จะ เหมือนกันสมมุติถ้าผมต้องการอ่านค่า current position monitor ผมก็ไปดูนะครับว่าเขาใช้ function code แบบไหน เป็น register reading นะครับ03 ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้มันเขียนถูกไหม เราก็ไป search ใน อินเทอร์เน็ตหรือ Data Sheet เพิ่มเติมได้นะครับ โดยใส่ function code modbus นะครับ มันก็จะมีขึ้นมา 03 ใช้อะไร อย่างอันนี้มันเป็น read holding register นะครับ ผมก็เอามาวาง number of register เนี่ย 02 เนี่ย ก็คือเมื่อเราใส่เข้าไป 2 เนี่ย มันจะทำการอ่าน address ที่ 9,000 กับ 9,001 ออกมานะครับ แต่ถ้าใส่ 1 เนี่ย มันจะเป็นการอ่านแค่ตำแหน่ง address ที่ 9,000 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชัน jog บวก jog ลบนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมของผมให้ดูนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน Modbus นะครับ ที่จะใช้กันบ่อยๆ ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้ ฟังก์ชันโค้ดนะครับ ตัวฟังก์ชันจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผมเขียนโปรแกรมใน LabVIEW กันนะครับ ว่าแต่ละฟังก์ชันเรียกใช้งานยังไง ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของการเขียน LabVIEW นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน Modbus Library ส่วนแรกนะครับ แน่นอนก็คือจะเป็นการ create port นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้กับตัว port setup ให้เรียบร้อยนะครับ serial type เลือก port นะครับ set ID set baud rate เมื่อเซตเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คืออย่างตาม data flow ที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือจะเป็นการ set disable PIO นะครับ ก็คือฟังก์ชัน address 0427 นะครับ เมื่อ disable PIO เสร็จนะครับ ส่งค่า true เข้าไป ขั้นต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันของ servo on นะครับ servo on ก็คือ 0403 นะครับ เมื่อ servo on เสร็จ ขั้นต่อไปก็คือให้ actuator กลับไปอยู่ที่ตำแหน่ง home นะครับ ตำแหน่ง home ตำแหน่ง home ผมจะเขียนเป็นแบบ event นะครับ แบบนี้เลย โดยเมื่อกดเนี่ยก็จะส่ง false ไปก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ส่ง true ตามไปนะครับ actuator ก็จะเลื่อนกลับที่ตำแหน่ง home แล้วก็จะมีคำสั่ง jog นะครับ jog ของผมเนี่ยจะใช้เป็น mouse down mouse up นะครับ โดย jog เนี่ยจะเป็นคำสั่งฟังก์ชัน address คือ 0416 นะครับ ก็คือส่งเป็น true ไป เวลากด mouse down นะครับ พอปล่อยเมาส์เนี่ยก็ให้ mouse up ก็คือส่ง false ไปก็คือเป็นการหยุดนะครับ หยุด jog แล้วก็จะมีเรื่องของการอ่านค่าด้วยนะครับ ในโปรแกรมของผม นอกจากส่งค่าไปแล้วก็จะมีการอ่านค่าจาก actuator กับ controller มาด้วย เดี๋ยวจะลองรันโปรแกรมให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้โปรแกรมรันแล้วนะครับเห็นครับ มีค่า status บอกนะครับ ตอนนี้ servo on อยู่ เดี๋ยวผมจะลองกด jog นะครับ เพราะว่ามี jog status บอกด้วยนะครับ ทั้ง jog บวกและ jog ลบ เดี๋ยวผมจะลอง jog บวกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ที่ไฟ status ติดเป็น home อยู่เนี่ย เพราะตอนแรกผมให้ actuator เนี่ยกลับไปที่ home นะครับ แล้วพอผมเลื่อนเนี่ยไฟมันก็ยังเป็น home อยู่ แต่ว่ามันจะดับก็ต่อเมื่อพอผมเข้าคำสั่งโหมดที่เป็น home เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังเซตกลับไปที่ home พอกลับไปที่ถึงจุด home ปุ๊บเนี่ยไฟก็จะติดครับ จะมีเรื่องของการอ่าน status เห็นไหมครับ มี current position บอก แล้วก็จะมีปุ่ม alarm นะครับ จากตัวที่ติดตั้งไว้ด้วยนะครับ เมื่อผมกด alarm เนี่ย จะมี alarm status แจ้งเตือนขึ้นมา ทุกอย่างจะหยุดการทำงานหมด เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา alarm ออกนะครับ ก็ Servo on กลับมาทำงานปกตินะครับ ระบบสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็จะมี get position นะครับ ฟังก์ชัน get position ก็คือสามารถไปในตำแหน่งที่เราใส่เลขได้เลย ไม่เกิน 200 นะครับ 140 แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเขียนโปรแกรมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีคำสั่ง shutdown ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ฟังก์ชัน Modbus ทั้งหมด แล้วก็เคลียร์ช่องสัญญาณนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ เกี่ยวกับ Modbus สำหรับ EP นี้เนี่ยก็จะจบแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ LabVIEW นะครับ Connect กับ Actuator แล้วก็ Controller ของ IAI ผ่าน Modbus Protocol นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณครับ